สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแบงค์อีกแล้วนะครับ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ ในหน้าที่ 55 นะครับ หน้า 55 จนถึงหน้า 59 นะครับ ถึงหน้า 59 นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำใบกิจกรรมที่ 8.1 นะครับ เรื่องของโปรแกรมแยกขยะนะครับ 8.1 นะ เรื่องของโปรแกรมแยกขยะนะครับ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะครับ ในเรื่องของโปรแกรมข้าวมันไก่ในหน้าที่ 58 นะครับ เป็นใบกิจกรรมที่ 8.2 นะครับ เราก็จะมาทำ2กิจกรรมนะครับ ก็คือใบกิจกรรมที่ 8.1 กับ 8.2 นะครับ เรื่องของโปรแกรมแยกขยะนะครับ แล้วก็โปรแกรมข้าวมันไก่กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใบกิจกรรมที่ 8.1 ก่อนนะครับ 8.1 เป็นเรื่องของโปรแกรมแยกขยะนะครับ คำชี้แจงนะครับ โป้งและก้อยเนี่ยนะครับ พบขยะที่ถูกทิ้งเกลื่อนนะครับ พื้นที่สาธารณะนะครับ จึงต้องการเขียนโปรแกรมนะครับ ให้อิ่มเนี่ยช่วยเก็บและก็แยกขยะลงถังนะครับ ตามเงื่อนไขต่อไปนี้นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยช่วยโป้งและก้อยเนี่ยเขียนโปรแกรมให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ โป้งกับก้อยเนี่ยเขาก็พบขยะนะครับ ที่ถูกทิ้งเกลื่อนบนพื้นที่สาธารณะเลยนะครับ แล้วก็ต้องการให้อิ่มเนี่ยนะครับ ช่วยเก็บขยะนะครับ แล้วก็แยกขยะให้ลงถังนะครับ ให้ถูกต้องตามเงื่อนไขนะครับ โป้งกับก้อยเนี่ยก็เลยช่วยกันเขียนโปรแกรมให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าเนี่ยขยะถูกทิ้งเกลื่อนเลยนะครับ บริเวณพื้นที่สาธารณะนะครับ นักเรียนก็มาดูถังขยะก่อนลูก ถังขยะนะครับ มีทั้งหมด4สีด้วยกันนะครับ มีถังขยะสีเขียว สีเหลืองนะครับ สีแดงนะครับ สีฟ้านะครับ มีถังขยะทั้งหมด4สีด้วยกันนะครับ มาดูถังสีเขียวนะครับ เป็นลำดับแรกนะครับ ถังสีเขียวนะครับ จะเป็นถังขยะประเภทอะไรบ้างนะครับ ดูนี้นะครับ ถังขยะสีเขียวจะเป็นพวกขยะเปียกนะครับ อย่างเช่นของเน่าเสียนะครับ ย่อยสลายได้เร็ว ดูซิว่าอะไรสามารถย่อยสลายได้เร็วบ้างนะครับ ก็คือเศษอาหารนะครับ ผักผลไม้ใบไม้นะครับ หรือว่าเศษหญ้านะครับ พวกนี้นะครับ เราจะทิ้งถังขยะสีเขียว เพราะว่าเป็นถังขยะที่สามารถย่อยสลายได้เร็วนะครับ พวกเศษอาหารเศษผักผลไม้นะครับ ต่อไปลูกต่อไป เป็นถังขยะสีเหลืองนะครับ ถังขยะสีเหลืองเนี่ยจะเป็นถังขยะแบบรีไซเคิลนะครับ รีไซเคิลก็คือขยะที่สามารถนำไปขายได้นะครับ หรือแปรรูปได้นั่นเองนะครับ อะไรที่สามารถนำไปขายได้ นะครับก็อย่างเช่นกระดาษนะครับขวดแก้ว พลาสติก โลหะ กระป๋องกล่องนม พวกนี้นะครับจะเป็นถังขยะแบบรีไซเคิลนะครับก็คือสามารถนำไปขายได้หรือแปรรูปได้นะครับนักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่า คนที่เขาสามารถเก็บขวดไปใช่ไหมนะครับเก็บขวดตามถังขยะเอานำไปขายได้ก็คือขยะพวกนี้แหละนะครับก็คือถังขยะแบบรีไซเคิลนะครับ ขยะแบบรีไซเคิลสามารถนำไปขายได้แปรรูปได้นั่นเอง ต่อไปถังขยะแบบสีแดงนะครับ ถังขยะสีแดงก็เป็นถังขยะแบบอันตรายนักเรียนจะเห็นรูปกะโหลกเห็นไหมครับ ถังขยะเป็นรูปกะโหลกเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นถังขยะแบบอันตรายอะไรบ้างที่มันอันตรายลูก อย่างเช่นหลอดไฟใช่ไหมครับ ขวดยานะครับถ่านไฟฉาย กระป๋องสเปรย์นะครับ ภาชนะบรรจุสารอันตรายนะครับพวกนี้นะครับอันตรายมากนะครับ ก็จะเป็นพวกขยะแบบอันตรายนะครับ ต่อไปถังขยะแบบสีฟ้านะครับ เป็นขยะทั่วไปนะครับขยะทั่วไป ก็คืออะไรครับขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายนั่นเอง ย่อยสลายไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็มีอะไรบ้างอย่างเช่นเปลือกลูกอมนะครับซองขนม ถุงพลาสติกโฟมนะครับก็คือขยะทั่วไปเนี่ยก็คือขยะที่ย่อยสลายไม่ได้นั่นเองนะครับพวกบวกลูกอมนะครับเปลือกลูกอม นะครับ ถุงไอติมนะครับซองขนมถุงพลาสติกโฟมนะครับพวกนี้เนี่ยจะย่อยสลายไม่ได้นะครับนะ ต่อไปเราจะไปดูหน้าต่อไปลูก มาดูบัตรคำสั่งก่อนนะครับ บัตรคำสั่งชนิดของขยะ ในหน้าที่56นะครับ มีบัตรคำสั่งมีอะไรบ้างนะครับชนิดของขยะก็มีเปลือกกล้วยนะครับมีขวดน้ำพลาสติกนะครับมีกล่องนมนะครับ มีถ่านไฟฉาย มีสอง <laughs> โทษทีลูกมีซองขนมขบเคี้ยวนะครับ มีกระป๋องน้ำอัดลม มีหลอดไฟนะครับมีกล่องโฟมนะครับ แล้วก็มาดู บัตรประเภทของถังขยะบ้างนะครับ มีถังสีเขียวนะครับสีเหลือง สีแดงสีฟ้านะครับ อันนี้ก็บัตรคำสั่งชนิดของขยะเนี่ยมีทั้งหมดกี่อันดูซิ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับบัตรชนิดของขยะเนี่ยมีทั้งหมด8ใบ มาดูหน้าต่อไปในหน้าที่แบบทำแบบฝึกหัดเนาะ มาดูซินะครับ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยนำข้อความในบัตรคำสั่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยนำข้อความในบัตรคำสั่งนะครับเติมลงในช่องว่างต่อไปนี้นะครับ เงื่อนไขของโปรแกรมนะครับ อิ่มสามารถหยิบขยะได้ครั้งละ1ชิ้นนะครับเห็นไหมครับ ก็คืออิ่มเนี่ยสามารถหยิบขยะได้ครั้งละ1ชิ้นนะครับ โปรแกรมสั่งอิ่มเก็บขยะมีดังนี้นะครับมีเริ่มต้นนะครับมีจุดเริ่มต้นแล้วก็มีจุด สิ้นสุดก็คือจบนะครับจบการทำงานอันนี้เราก็จะมาเขียนโปรแกรมให้อิ่มเนี่ยเก็บขยะแยกขยะให้ลงถังถูกถังนะครับ แล้วก็หยิบขยะขึ้นมาได้ครั้งละ1ชิ้นนะครับนะ มาดูนะครับถ้าขยะที่พิจารณาคือกล่องนมนะครับให้ทิ้งลง ที่ถังสีเหลืองนะครับ กล่องนมก็คือทิ้งในถังขยะสีเหลืองเพราะว่ากล่องนมเนี่ยสามารถนำไปรีไซเคิลได้ใช่ไหมครับ อันนี้นะต่อไปนะต่อไป เดี๋ยวดูหน้านี้ด้วยนะดูหน้านี้ประกอบไปด้วยนะครับ กล่องนมทำไปแล้วเนาะนะครับต่อไปไปดูเปลือกกล้วยบ้างเปลือกกล้วยนะครับ เปลือกกล้วยต้องเป็นถังสีอะไรลูก เขียนเปลือกกล้วยลงไปเนาะนะครับ เขียนเปลือกกล้วยลงไปนะครับ เปลือกกล้วยนะครับ เดี๋ยวคุณครูขอย่อตัวหนังสือแป๊บหนึ่งนะครับ เปลือกกล้วยเป็นถังขยะสีอะไรลูกสีเขียวเพราะว่าสามารถย่อยสลายได้ใช่ไหมครับ สีเขียวนะครับ เขียวแค่เขียนคำว่าเขียวก็พอ นะครับเพราะว่าอันนี้เขาเขียนว่าเหลือง อันนี้ก็สีเขียวนะครับนะ ต่อไปลูกต่อไป เปลือกกล้วยทำไปแล้วต่อไปขวดน้ำพลาสติกล่ะ นะครับขวดน้ำพลาสติกนะครับ ขวดน้ำพลาสติกเนี่ยเป็นถังสีอะไร รีไซเคิลเหมือนกันไหมขวดน้ำพลาสติกนะครับขวดน้ำพลาสติกนะครับ ดูซิเขียนพอไหม นะครับ เขียนไม่พอเดี๋ยวคุณครูย่อลงนิดนึงนะครับ ขวดน้ำ ถ้าใครฟังไม่ทันนะครับเด็กๆสามารถสต็อปได้นะครับหยุดได้แล้วค่อยทำตามคุณครูก็ได้นะครับนะ ถ้าฟังไม่ทันเนาะ ขวดน้ำพลาสติกนะครับอันนี้นะ ขวดน้ำพลาสติกเนี่ยเป็นถังสีอะไรลูก สีเหลืองไหมนะครับเพราะสามารถอะไรครับรีไซเคิลได้ใช่ไหม นะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ นักเรียนก็จัดวางให้ดีๆนะครับนะ ต่อไปลูกต่อไป นะครับต่อไป ถ่านไฟฉายนะครับถ่านไฟฉายเป็นอะไร ถ่านไฟฉายเป็นขยะแบบ อันตรายไหมใช่ไหม นะครับถ่านไฟฉายเป็นแบบว่าขยะแบบอันตรายเนาะ ถ่านไฟฉาย ต้องเป็นสีอะไรลูกสีแดงไหม นะครับเป็นถังขยะแบบสีแดงเพราะเป็นขยะแบบอันตรายถ่านไฟฉายนะครับต่อไปนะต่อไป ซองขนมขบเคี้ยวนะครับซองขนมขบเคี้ยว ซองขนมเนี่ยต้องเป็นถังขยะทั่วไปไหม ใช่ไหมครับ ซองขนม นะครับขนมขบเคี้ยว ซองขนมขบเคี้ยวเนี่ย ต้องเป็นถังขยะสีอะไรลูก สีฟ้าไหม ใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นขยะทั่วไปสีฟ้านะครับสีฟ้า ต่อไปครับต่อไป กระป๋องน้ำอัดลมนะครับกระป๋องน้ำอัดลม อันนี้กระป๋องน้ำอัดลมเนี่ยต้องเป็น ขยะแบบรีไซเคิลไหมลูกเพราะว่ามันสามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่เนาะกระป๋องน้ำ อัดลมนะครับ เป็นถังขยะสี อะไรลูก สีเหลืองไหมนะครับสีเหลืองเพราะสามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่นะครับ สีเหลืองนะครับ ต่อไปครับต่อไป เหลืออีก2อันนะครับหลอดไฟนะครับหลอดไฟเนี่ยเป็นถังขยะแบบ ต้องทิ้งแบบไหนลูกถังขยะแบบอันตรายไหม นะครับหลอดไฟ เป็นขยะแบบอันตรายต้องเป็นสีแดงนะครับนะ หลอดไฟ ต่อไปครับต่อไปกล่องโฟมกล่องโฟมเนี่ยไม่สามารถย่อยสลายได้ ใช่ไหมครับ กล่องโฟม กล่องโฟมต้องเป็นสี ฟ้าก็คือถังขยะแบบทั่วไปก็คือไม่สามารถย่อยสลายได้ เดี๋ยวมาทวนอีกรอบหนึ่งนะครับนะ กล่องนมเนี่ยก็เป็นถังขยะสีเหลืองเพราะว่าอะไรครับ เพราะสามารถรีไซเคิลได้นำกลับมาใช้ได้ใหม่นะครับ ต่อไปเปลือกกล้วยเปลือกกล้วยเป็นถังขยะสีเขียวนะครับเพราะสามารถย่อยสลายได้ นะครับย่อยสลายได้ก็อย่างเช่นพวกผักนะครับพวกผลไม้นะครับเศษหญ้านะครับเศษอาหารพวกนี้จะเป็นถังขยะสีเขียวนะครับรวมไปถึงเปลือกกล้วยด้วยนะครับ เนาะ ต่อไปขวดน้ำพลาสติกนะครับก็คือถังสีเหลืองก็คือสามารถ นำไปขายได้นำกลับมาใช้ได้ใหม่นะครับ ต่อไปถ่านไฟฉายนะครับก็คือ ถังขยะสีแดงนะครับเป็นขยะพวกอันตรายนะครับซองขนมขบเคี้ยวก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ก็คือไม่สามารถย่อยสลายได้นั่นเองนะครับพวกซองขนมซองไอติมอะไรพวกนี้นะครับ เปลือกลูกอมอะไรพวกนี้เนาะก็จะเป็นถังขยะสีฟ้านะครับ กระป๋องน้ำอัดลมนะครับก็จะเป็นถังขยะสีเหลืองเพราะสามารถ นำกลับมาใช้ได้ใหม่เป็นขยะรีไซเคิลนะครับ หลอดไฟนะครับก็จะเป็นถังขยะสีแดงเพราะเป็นขยะอันตรายนะครับ ต่อไปครับกล่องโฟมนะครับอันนี้ก็ไม่สามารถย่อยสลายได้นะครับ ก็เป็นถังขยะแบบทั่วไปก็คือจะเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับ เมื่อเราเขียนโปรแกรมให้อิ่มเสร็จแล้วนะครับเนาะมีจุดเริ่มต้นนะครับเนาะแล้วก็มีจุดสิ้นศพ <laughs> จุดสิ้นสุดนะครับโอ้ยโทษทีลูกเนาะฮาฮาไปนะครับ มีจุดสิ้นสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำหน้าต่อไปเนาะนะครับ หน้าต่อไปจะเป็นเรื่องของโปรแกรมข้าวมันไก่ เด็กๆเนี่ยเคยกินข้าวมันไก่กันใช่ไหมครับแล้วก็ชอบกินด้วยเพราะว่ามันอร่อยใช่ไหมครับ เราจะมาทำในหน้าที่58กันในเรื่องของโปรแกรม ข้าวมันไก่นะครับในใบกิจกรรมที่ 8.2 นะครับ เด็กๆชอบกินข้าวมันไก่เนาะนะครับเนาะเพราะว่ามันอร่อยแล้วก็มีทั้งไก่ทอดไก่ต้มด้วยนะครับเนาะนะครับคำชี้แจงลูก จงเขียนโปรแกรมนะครับเพื่อให้อิ่มเนี่ยเตรียมข้าวมันไก่นะครับ โดยสามารถเลือกได้ว่าต้องการไก่ต้มหรือไก่ทอด เห็นไหมว่าข้าวมันไก่เนี่ยมี2อย่างด้วยกันนะครับมี2หน้าก็คือ ไก่ต้มกับไก่ทอดนะครับ มาดูข้าวมันไก่ก่อนอันนี้คือจานข้าวมันไก่นะครับก็จะ มีข้าวนะครับ ข้าวมันไก่แล้วก็มีไก่นะครับเราอาจจะเลือกเป็นไก่ต้มหรือไก่ทอดก็ได้นะครับ แล้วก็มีแตงกวานะครับ แล้วก็มี อะไรครับมีน้ำจิ้มนะครับมีน้ำจิ้มนะครับแล้วก็มีซุป ซุปเนี่ยเขาก็จะใส่อะไรครับใส่ผัก ใส่ผักชีด้วยนะครับนะ ข้าวมันไก่ก็จะมีไก่นะครับมีแตง มีน้ำจิ้มนะครับ แล้วก็มีถ้วยซุปนะครับแล้วก็มีผักชีโรยในถ้วยของซุปนะครับ มาดูก่อนลูกมาดูบัตรคำสั่งว่ามีอะไรบ้าง นะครับเขาก็จะมีตักข้าวใส่จานนะครับหั่นแตงกวาใส่จานโรยผักชีนะครับ ตักน้ำจิ้มใส่ถ้วยนะครับมี ตักน้ำซุปใส่ถ้วยนะครับแล้วก็มีอะไรครับ ถ้าสั่งข้าวมันไก่ต้มนะครับ ให้ทำตามคำสั่งในซองนะครับก็คือหั่นไก่ต้มใส่จานนะครับ แล้วก็มีอะไรครับถ้าสั่งข้าวมันไก่ทอดนะครับ ให้ทำตามคำสั่งในซองนะ แล้วก็หั่นไก่ทอดใส่จาน อันนี้คือเขาจะให้เราเขียนนะครับเขียนโปรแกรมนะครับ ข้าวมันไก่นะครับก็คือให้เราเลือกว่าเราจะกินข้าวมันไก่ต้มหรือข้าวมันไก่ทอดนะครับ แต่ถ้าเราเลือกนะครับเลือกกินไก่ต้มเนี่ยเราก็เปิดซองนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อหั่นไก่ต้มใส่จาน ถ้าเราจะกินไก่ทอดเนี่ยนะครับ เราก็เปิดนะครับเปิดคำสั่งในซองนะครับเพื่อจะหั่นไก่ทอดใส่จานนั่นเองมาดูหน้าต่อไปลูก หน้านี้นะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน เริ่มต้นนะครับอันนี้คือเริ่มต้น เนี่ยเขามีมาให้ก็คือตักข้าวใส่จานไปแล้วนะครับ อย่างแรกเลยขั้นตอนแรกเราจะต้องอะไรครับตักข้าวใส่จานใช่ไหม ต่อไปขั้นตอนที่2จะต้องทำอะไรลูก ขั้นตอนที่2เมื่อเราตักข้าวใส่จานแล้วมาดูนี้ก่อน มาดูบัตรคำสั่งก่อน ตักข้าวใส่จานตอนนี้ตักข้าวใส่จานแล้วนะครับต่อไปเราจะต้องมาอะไรครับ ตักอะไรต่อครับ เราจะต้องหั่นไก่ต้มใส่จานใช่ไหม ใช่ไหมหรือไก่ทอดนะครับเราจะต้องทำบัตรคำสั่งว่า แบบมีเงื่อนไขนะครับแบบมีเงื่อนไขก็คือเราสามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็คือมีเงื่อนไขนะครับก็คือ ถ้าสั่งข้าวมันไก่ต้มนะอันนี้คุณครูก็จะเขียนตรงนี้นะ ถ้าสั่งนะครับ ถ้าสั่ง ข้าว อันนี้คำสั่งแรกเข้าไปแล้วเนาะตักข้าวใส่จานอันนี้ตรงนี้ก็ได้ ถ้าสั่งข้าว มันไก่ ต้ม ถ้าสั่งข้าวมันไก่ต้มนะครับ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งเนาะถ้าสั่งข้าวมันไก่ต้ม ให้ทำตามคำสั่งในซองนะครับ ให้ทำตาม คำสั่ง ในซองนะครับ ตรงนี้นะตรงนี้นะ ถ้าเราจะกินไก่ต้มเนี่ยเราก็ต้องอะไรครับ นะครับเราจะต้องอะไรครับ เราจะต้องหั่นไก่ต้มใส่จานเห็นไหมครับอันนี้คือ คำสั่งที่เราจะต้องคำสั่งที่2นะครับก็คือ หั่น ไก่ ต้ม ใส่จานนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเรามีเงื่อนไขให้เขาก็คือ เราสามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้ก็คือสั่งไก่ต้มนะครับก็คือ ถ้าสั่งข้าวมันไก่ต้มเนี่ยให้ทำตามคำสั่งในซองก็คือให้เปิดซองนะครับเพื่อจะต้องอะไรครับหั่นไก่ต้มใส่จาน ต่อไปนะครับต่อไป เราจะต้องทำ2เงื่อนไขนะครับเมื่อกี้เงื่อนไขแรกแล้ว เงื่อนไขที่2นะครับก็คือถ้าสั่งนะครับ ถ้าสั่งข้าวมันไก่ นะครับ ข้าวมันไก่ทอด นี่นะครับ คำสั่งนี้นะ อันนี้ทำไปแล้วอันนี้คุณครูเขียนลงไปแล้วต่อไปอันที่2เนาะ อันที่3นะครับอันที่3โทษที ถ้าสั่งข้าวมันไก่ทอดให้ทำตามคำสั่งในซอง เหมือนกันเนาะ ให้ทำ ตามคำสั่ง ในซองก็คือเปิดซองนั่นแหละลูก นะครับเมื่อเราเปิดซองนะครับเราจะต้องอะไรครับ หั่นไก่ทอดใส่จานใช่ไหม นะครับ หั่นไก่ทอดใส่จาน หั่นไก่ ทอดใส่จานนะครับ อันนี้นะครับเป็น2เงื่อนไขนะครับเงื่อนไขแรกก็คือเราสามารถเลือกไก่ต้มได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกไก่ทอดได้นะครับ ถ้าเราจะทำตามคำสั่งไหนเราก็เปิดซองนะครับแล้วก็ หั่นไก่ต้มใส่จานหรือเราจะทำตาม คำสั่งของไก่ทอดนะครับแล้วก็ เปิดซองแล้วก็หั่นไก่ทอดใส่จานนะครับอันนี้ก็มีทั้งหมด2เงื่อนไขให้เราเลือก นะครับต่อไปนะครับต่อไป เราจะต้องมาทำอะไรครับ หั่นแตงกวาใช่ไหม หั่นแตงกวาใส่จานนะครับ หั่นแตงกวาใส่จาน หั่นแตงกวา หั่นแตงกวาใส่จานนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่4ใช่ไหมอันนี้1 2 1 2 3แล้วกันขั้นตอนที่2เนี่ยเราสามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับเนาะ ส่วนขั้นตอนที่3เนี่ยจะเป็นหั่นแตงกวาใส่จานนะครับเพราะว่า เมื่อเราหั่นไก่ต้มหรือไก่ทอดนะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะมาหั่นแตงกวาใส่จานเพื่อ ตกแต่งจานให้มันสวยงามแบบในภาพนะครับ แบบในภาพเราก็คือเราตักข้าวเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2เนี่ยเราก็จะมาเลือกว่าเราจะสั่งแบบไก่ต้มนะครับหรือไก่ทอดนะครับแล้วก็มาเป็นขั้นตอนที่3เราก็จะหั่นอะไรครับ เราก็จะมาหั่นแตงกวา แล้วส่วนขั้นตอนที่4นะครับขั้นตอนที่4อะไรครับ เราก็จะมาตักน้ำจิ้มใช่ไหม ขั้นตอนที่4นะครับ ขั้นตอนที่4นะครับขั้นตอนที่4นะครับ อันนี้หั่นแตงกวาใส่จานไปแล้ว ต่อไปนะครับตักน้ำจิ้มใส่ถ้วยเป็นขั้นตอนที่4แล้วกันนะครับ ตักน้ำจิ้มใส่ถ้วยนะครับ น้ำจิ้มใส่ถ้วย นะครับ ตักน้ำจิ้มใส่ถ้วยนะครับ เป็นขั้นตอนที่4นะครับนะ ต่อไปครับต่อไป ขั้นตอนที่4ก็คือตักน้ำจิ้มใส่ถ้วยไปแล้ว ต่อไปขั้นตอนที่5นะครับ ขั้นตอนที่5นะครับก็คืออะไรครับ ตักน้ำซุปใส่ถ้วย ตักน้ำซุปใส่ถ้วย ตักนะครับ น้ำซุปนะครับน้ำซุปใส่ถ้วย นี่เป็นขั้นตอนที่5นะครับ ตักน้ำซุปใส่ถ้วย อันนี้ทำไปแล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือ ขั้นตอนที่6ใช่ไหมครับก็คือโรยผักชี โรยผักชีเนี่ยเราจะโรยที่ไหนครับ โรยที่น้ำซุปนะไม่ใช่ที่ข้าวมันไก่เพราะว่าในภาพเนี่ยเขาเป็นอะไรครับโรยผักชีที่น้ำซุปนะครับเนาะ โรยผักชีนะครับ โรยผักชี คุณครูจะเขียนโรยผักชี โรยผักชี นะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย มาทวนอีกรอบหนึ่งนะครับนะ ขั้นตอนที่1เนี่ยเราก็จะตักข้าวใส่จานใช่ไหมครับขั้นตอนที่2เนี่ยเราก็จะมามีเงื่อนไขว่าเราจะเลือกไก่ต้มนะครับเลือกไก่ต้มหรือไก่ทอดนะครับขั้นตอนที่3นะครับเราก็จะมาอะไรครับหั่นแตงกวานะครับเพื่อตกแต่งจาน ขั้นตอนที่4นะครับ เราก็จะมาตักน้ำจิ้มนะครับ ขั้นตอนที่5เราก็จะมาตักน้ำซุป ขั้นตอนที่ 6 เราก็จะมาอะไรครับ มาโรยผักชี ที่น้ำซุปเป็นอันเสร็จสิ้นในการสั่งข้าวมันไก่นะครับ ว่าเราจะตัดสินใจเลือกข้าวมันไก่เป็นไก่ต้มหรือไก่ทอดนะครับ มีทั้งหมด 6 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 1 เนาะ ดูในตรงนี้นะ ใครที่เขียนไม่ทันนะครับ นักเรียนก็ดูในหน้านั้นได้ เนาะในหน้าที่ 58 ได้นะครับ ก็จะมีบัตรคำ ให้จดตามได้นะครับเนาะ หรือใครจะดูตรงนี้ก็ได้แล้วก็สต็อปไว้นะครับ หยุดไว้แล้วก็เขียนตามคุณครูก็ได้นะครับนะ ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่1นะครับ เห็นไหมตักข้าวใส่จาน ขั้นตอนที่ 2 เราก็จะมาอะไรครับ มาเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกแบบ ไก่ต้มหรือไก่ทอดนะครับ ถ้าเราเลือกไก่ต้ม <laughs> ถ้าเราเลือกไก่ต้มเนี่ยนะครับ นักเรียนก็ต้องเปิดซองนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อหั่นไก่ต้มใส่จาน หรือถ้าใครเนี่ยเลือกไก่ทอด ก็ต้องเปิดคำสั่งในซอง แล้วก็หั่นไก่ทอดใส่จานนะครับ ส่วนขั้นตอนที่ 3 เราก็จะมาหั่นแตงกวาเพื่อตกแต่งจานใช่ไหมครับ ขั้นตอนที่ 4 เราก็จะมาตักน้ำจิ้มใส่ถ้วย ขั้นตอนที่ 5 เราก็จะมาอะไรครับ ตักน้ำซุปใส่ถ้วย ขั้นตอนที่ 6 เราก็จะมาอะไรครับโรยผักชีใส่น้ำซุปนั่นเอง นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ มีทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะครับ ตรงนี้นะ ชั่วโมงนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ครั้งหน้าก็มาพบกับคุณครูแบงค์ใหม่นะครับ คุณครูก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ